สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินและก็สีขาวที่จะส่งเสริมหน้าที่การงานให้มีความราบรื่น มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ โดยเฉพาะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเรา ส่วนสีชมพูสีดำสีน้ำตาลค่ะ เรียกว่าหยิบจับอะไรก็ได้ง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองแล้วโชคลาภก็ยังวิ่งเข้ามาหาเราด้วยเช่นกัน เครื่องประดับนำโชควันนี้ค่ะจะเป็นกังหันหมุน อาจจะเป็นจี้กังหันหรือแหวนกังหันหมุนก็ได้นะ พลอยสีฟ้าแล้วก็เครื่องเงินค่ะ อันนี้เรียกว่าจะเป็นเครื่องประดับที่จะเรียกความเป็นมงคลต่างๆเข้ามาหาเรา ท่านไหนก็ตามค่ะที่ตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ ให้ไปสักการะบูชารัชกาลที่ห้าหรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แล้วใครต้องการขอโชคลาภนะคะ หรือขอให้การเงินเราคล่องมือเนี่ย ให้ไปสักการะบูชาพระศรีวลีและก็พระอุปคุตค่ะ คนที่เกิดในเดือนตุลาคมหรือเกิดในวันนี้นะ ถ้าต้องการทำบุญในวันเกิดนะคะ ขอให้เน้นไปที่การสร้างสาธารณประโยชน์นะคะ เช่นโบสถ์โรงเรียนโรงพยาบาลนะคะ อันนี้จะเป็นอานิสงส์ค่ะ ให้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงอย่างถาวรนะแล้วในเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานหรือทำบุญเลี้ยงพระก็ดี ขอให้มีเมล็ดธัญพืชอยู่ในนั้นนะคะ เช่นเมล็ดถั่วเมล็ดงานะคะ ถั่วเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะ ให้การสร้างฐานะของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานก็ดีหรือการเงินก็ดีเนี่ย จะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็มีความมั่นคงด้วยเช่นกันนะคะมาถึงเมื่อวานค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรบ้างในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เนี่ยเลขที่ออกคือ ศูนย์ หก เก้า แล้วก็ หก หก รอบนี้ตัวเน้นเลขเก้าเข้ามาในหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็ตัวเลขอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือเลขหกอ่ะเข้ามาในหลักสิบบนนะคะ แล้วก็ยังเข้ามาเบิ้ลสองตัวล่างอีกนะคะ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สอง สาม สาม แล้วก็ ห้า หนึ่ง รอบนี้ตัวเน้นเลขห้าค่ะ เข้ามาในหลักสิบล่างค่ะแล้วในชุดจับคู่นะคะ ก็ยังมี หนึ่ง ห้า นะคะ แต่ว่าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง มาถึงการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปด เลขหก เลขเก้า เลขสาม เลขเจ็ด เลขสี่ เน้นไปที่เลขแปดกับเลขหก สำหรับชุดจับคู่ค่ะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก แล้วก็ ห้า หกส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเก้า เลขหนึ่ง เลขแปด เลขสี่ เลขสาม เลขศูนย์ เน้นไปที่เลขเก้ากับเลขหนึ่ง สำหรับชุดจับคู่ค่ะ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขแปด เลขศูนย์ แล้วก็เลขสาม เน้นไปที่เลขสองกับเลขหนึ่ง สำหรับชุดจับคู่ค่ะ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แล้วก็เก้า หนึ่ง อันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาเลยนะคะ ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกท่านนะคะ อย่าลืมการทำทานนะคะ เพราะการทำทานเนี่ยให้กับคนที่ด้อยกว่าเราเนี่ยจะเกิดอานิสงส์ให้เราเนี่ยมีเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ มีโชคลาภเข้ามาอยู่ตลอดเวลา พรุ่งนี้ค่ะเรามาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีนะคะ วันนี้อาจารย์รักษ์ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ